สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ ก่อนเชื่อ เป็นลูกน้อยหลงทางพินาศอยู่ในโลกอันชั่วร้าย หลังเชื่อ ได้กลับสู่สวรรค์บ้านของพ่อแห่งฟ้าสวรรค์แล้วทันที พระเยซูอธิบายให้ฟังว่า พระเจ้าเป็นพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ที่เต็มไปด้วยความรักมวลมนุษย์ทั้งหลาย ดังแก้วตาดวงใจ เป็นพ่อที่เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา อภัยให้ลูกๆเสมอ ไม่ว่าจะความผิดร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบห้า ข้อที่ สามถึงสิบ ได้บอกว่า พระเยซูจึงตรัสคำอุปมาให้พวกเขาฟังว่า สมมุติว่าพวกท่านคนหนึ่งมีแกะหนึ่งร้อยตัว และตัวหนึ่งหายไป เขาจะไม่ละแกะทั้ง เก้าสิบเก้า ตัวไว้กลางทุ่ง แล้วไปตามหาแกะตัวที่หายไปนั้น จนกว่าจะพบหรือ เมื่อเขาพบแล้ว ก็แบกแกะนั้นใส่บ่าด้วยความชื่นชมยินดีและกลับบ้าน จากนั้นเขาก็เรียกมิตรสหายและเพื่อนบ้านมาพร้อมกัน และกล่าวว่า มาร่วมยินดีกับเราเถิด เราได้พบแกะตัวที่หายไปนั้นแล้ว เราบอกท่านว่าทำนองเดียวกัน ในสวรรค์จะมีความชื่นชมยินดีในคนบาปคนหนึ่งซึ่งกลับใจใหม่ มากยิ่งกว่าในคนชอบธรรม เก้าสิบเก้า คน ซึ่งไม่ต้องการกลับใจใหม่ หรือสมมุติว่าหญิงคนหนึ่งมีเหรียญเงินสิบเหรียญ และหายไปหนึ่งเหรียญ หญิงนั้นจะไม่จุดตะเกียงกวาดเรือนและค้นหาอย่างถี่ถ้วนจนกว่าจะพบหรือ และเมื่อพบแล้ว นางก็เรียกมิตรสหายและเพื่อนบ้านมาพร้อมหน้ากัน และกล่าวว่า มาร่วมยินดีกับเราเถิด เราได้พบเหรียญที่หายไปนั้นแล้ว เราบอกท่านว่าในทำนองเดียวกันจะมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้า ในคนบาปคนเดียวซึ่งกลับใจใหม่ ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ คำอุปมาเรื่องบุตรที่หลงหาย พระเยซูตรัสต่อไปว่า ชายคนหนึ่งมีบุตรชายสองคน บุตรชายคนเล็กพูดกับบิดาว่า บิดาเจ้าข้า ขอยกสมบัติส่วนของข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าเถิด ดังนั้นบิดาจึงแบ่งทรัพย์สมบัติของตนให้บุตรทั้งสอง ต่อมาไม่นาน บุตรชายคนเล็กนี้ก็รวบรวมสมบัติทั้งหมดของตนแล้วไปเมืองไกล และผลาญทรัพย์ของตนด้วยการใช้ชีวิตเสเพล พอเขาหมดตัวก็เกิดการกันดารอาหารอย่างหนักทั่วแถบนั้น และเขาก็เริ่มขัดสน ดังนั้นเขาจึงไปรับจ้างชาวเมืองคนหนึ่ง และชายคนนั้นใช้เขาออกไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกิน แต่ไม่มีใครให้อะไรเขากิน เมื่อเขาคิดขึ้นได้จึงกล่าวว่า บิดาของเรามีลูกจ้างหลายคน พวกเขามีอาหารเหลือเฟือ แต่นี่เรากำลังจะอดตาย เราจะกลับไปหาบิดาของเราและกล่าวกับท่านว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าทำบาปต่อสวรรค์และต่อท่านด้วย ข้าพเจ้าไม่คู่ควรจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของท่านอีกต่อไป ให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกจ้างคนหนึ่งของท่านเถิด ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นกลับไปหาบิดาของเขา แต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกล บิดาเห็นเขาก็สงสาร จึงวิ่งมาหาบุตรชายแล้วสวมกอดและจูบเขา เขากล่าวกับบิดาว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าทำบาปต่อสวรรค์และต่อท่านด้วย ข้าพเจ้าไม่คู่ควรจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของท่านอีกต่อไป แต่บิดาสั่งคนรับใช้ว่า เร็วเข้า จงนำเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาให้เขาสวมใส่ เอาแหวนมาสวมนิ้วของเขา และเอารองเท้ามาสวมให้เขา จงนำลูกวัวขุนมาฆ่า ให้เราจัดงานเลี้ยงฉลอง เพราะบุตรชายคนนี้ของเราได้ตายไปแล้ว และกลับเป็นขึ้นมาอีก เขาหายไปแล้ว และได้พบกันอีก ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงเริ่มเฉลิมฉลองกัน พระเจ้าเป็นพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ที่เตรียมแผนการดีๆ สิ่งดีๆให้กับมวลมนุษย์ที่ตัดสินใจกลับสู่สวรรค์บ้านของพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ผ่านทางความเชื่อในพระคริสต์ เพราะรักมนุษย์ยิ่งนัก พระเจ้าอวยพรครับ